สวัสดีลูกๆชั้นป หก ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับในคลิปนี้นะลูกครูนุ่นนะคะจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับอัตราส่วนนะคะ เรื่องอัตราส่วนนะคะ ตัวนี้เราสามารถนะคะใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะลูก อย่างเช่นสถานการณ์นะคะของโจทย์หรือข้อความต่อไปนี้นะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก ป้าแก้วขายขนมถ้วยเจ็ดชิ้นราคา ยี่สิบ บาท อ่า ขนมถ้วยเจ็ดชิ้นนะคะ เชื่อว่าเด็กๆน่าจะเคยกินขนมถ้วยใช่ไหมคะ อ่า นี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลย เจ็ดชิ้นเนี่ยราคา ยี่สิบ บาทนะคะ เราจะเขียนอัตราส่วนได้อะไรคะเด็กๆ อ่ะ เด็กๆมาดูตรงนี้นะคะ อัตราส่วนของขนมถ้วยต่อจำนวนขนมถ้วยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อัตราส่วนของราคาขนมถ้วยนะคะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเขียนอัตราส่วนได้ยังไงคะ อัตราส่วนที่ครูนุ่นสอนเด็กๆนะคะ ก็คือสามารถเขียนได้สองแบบใช่ไหม อ่า สองแบบใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง ถ้าหากว่าหน่วยเหมือนกันนะคะ เราจะไม่เขียนหน่วยกำกับใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าหน่วยต่างกันปุ๊บ เราจะเขียนหน่วยกำกับทันทีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยเขาเป็นบาทใช่ไหมคะ และก็ขนม จำนวนขนมถ้วยเนี่ยเขามีหน่วยเป็นชิ้นใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ อ่ะ โอ้ ก็จะให้เรานะคะได้คำตอบตัวเนี้ยในการเขียนอัตราส่วนนะคะ จะได้อะไรลูก อ่า ยี่สิบ บาทต่ออะไรคะ ต่อเจ็ดชิ้นนั่นเองค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะ เราก็จะได้อะไรนะคะ ยี่สิบ บาท อัตราส่วนนะลูกในข้อแรกเราก็จะตอบ ยี่สิบ บาทนะคะ ต่อ เจ็ด ชิ้นนั่นเองในข้อที่ หนึ่งนะคะ มาต่อในข้อที่สองนะคะ เด็กๆนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก ธันวาจ่ายเงิน แปดสิบ บาท ธันวาจะได้ขนมถ้วยกี่ชิ้นนะคะ ในข้อแรกนะคะ เราได้อัตราส่วนนะคะ ราคาของขนมถ้วยต่อขนมถ้วยที่เป็นชิ้นใช่ไหมคะ อัตราส่วนอันแรกเราจะได้ ยี่สิบ บาทต่อ เจ็ด ชิ้นนะคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันมาแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้นะลูก อ่า อันนี้อัตราส่วนในข้อแรกใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ก็คือ ยี่สิบ บาทต่อ เจ็ด ชิ้น ถ้าธันวาจ่ายเงิน แปดสิบ บาทนะคะ เอ๊ะ ก็คือนี่เราได้อัตราส่วนอันใหม่ลูก แปดสิบ บาทใช่ไหมคะ ธันวาจ่ายเงิน แปดสิบ บาท เอ๊ะ แล้วจะได้ขนมกี่ชิ้นคะเด็กๆ ดังนั้นเนี่ยเด็กๆก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะยี่สิบทำไมถึงกลายเป็นแปดสิบ ยี่สิบมาแปดสิบแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นแสดงว่าใช้การอะไรลูก การคูณแน่นอนใช่ไหมคะ แสดงว่ายี่สิบคูณอะไรลูก อ่า คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยสี่ใช่ไหม ยี่สิบคูณสี่ได้แปดสิบ ดังนั้นเอ๊ะเจ็ดชิ้นเนี่ยส่งผลให้คูณสี่ด้วยนะคะ เมื่อตัวข้างหน้าคูณสี่ตัวข้างหลังก็ต้องคูณสี่ด้วยนะลูก เจ็ดคูณสี่ก็จะได้เท่าไหร่คะ เออ ยี่สิบแปด ชิ้นใช่ไหมคะ แสดงว่าอะไรลูก จากอัตราส่วนอันใหม่ที่เราได้หมายความว่าธันวาจ่ายเงินแปดสิบบาทนะคะ ธันวาจะได้ขนมถ้วย ยี่สิบแปด ชิ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการทำในการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วน เราใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหานะลูกนะ อ่ะเด็กๆมาดูต่อในข้อที่สามนะคะ เด็กๆมาดูต่อในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก ธันวาจ่ายเงินแปดสิบบาท ธันวาจะได้ขนมถ้วยกี่ชิ้นนะคะ เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคุณนุ่นจะพาเด็กๆคิดนะลูกว่าเราจะคิดยังไงนะคะ เมื่อกี้เราบอกอัตราส่วนอะไรคะ ราคาขนมต่อขนมถ้วยเนี่ยได้ ยี่สิบบาทต่อเจ็ดชิ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราจะใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ที่ครูนุ่นพาเด็กๆเนี่ยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ นี่แหละเราจะมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับ สถานการณ์เกี่ยวกับ อัตราส่วนนะคะ ถ้าธันวาจ่ายเงินแปดสิบบาท ธันวาจะได้ขนมถ้วยกี่ชิ้น จากที่เรานะคะ เขียนอัตราส่วนอันแรกรู้จำได้ไหมคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ยี่สิบบาทนะคะ ถ้าจ่ายเงินยี่สิบบาท เราจะได้ขนมอะไรลูก เจ็ดชิ้นนะคะ ทีเนี้ยถ้าธันวาจ่ายเงินแปดสิบบาท อ่า แปด มาต่อในข้อที่สามนะคะ ข้อสามบอกว่าอะไรลูก ถ้าปูเป้ซื้อขนมถ้วยหนึ่งร้อยห้าชิ้น ปูเป้ต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะ เราก็นำอัตราส่วนในข้อแรกที่เราเขียนได้นะคะ ก็คืออะไรลูก อัตราส่วนของราคาขนมถ้วยต่อจำนวนขนมถ้วยนะคะ ตั้งแต่อันแรกๆเลยเราได้อะไรนะคะ อ่า ยี่สิบบาทต่ออะไรลูก เจ็ด ชิ้นใช่ไหมคะ อ่า จากอัตราส่วนอันแรกนี่แหละลูก เราจะมาแก้ปัญหาในข้อที่สามนะคะ เด็กๆดูลูก ชิ้นใช่ไหมลูก หนึ่งร้อยห้าชิ้นนะคะ อ่า เราก็จะได้อัตราส่วนอันใหม่ก็คือ ไปอยู่ข้างล่างหรือข้างหลังลูกชิ้น ไปอยู่ข้างหลังนะคะ ชิ้นก็อยู่ตรงชิ้นนะคะ หนึ่งร้อยห้า ชิ้นเนาะ เอ๊ะ เด็กๆก็ไปดูว่า เอ๊ะ เจ็ดเนี่ย มา หนึ่งร้อยห้า ชิ้น ตรงนี้ลูก เจ็ด ชิ้นมา หนึ่งร้อยห้า ชิ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นก็คือเป็นวิธีอะไรคะ เป็นวิธีการคูณแน่นอนนะคะ เอ๊ะ เจ็ด คูณอะไรน่าได้ หนึ่งร้อยห้า นะคะ ปรากฏว่าเขาคูณด้วย สิบห้า นะคะ เด็กๆ เด็กๆลองไปหานะลูกว่า เจ็ด ดูสูตรคูณก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เด็กๆเอา หนึ่งร้อยห้า ตั้งแล้วเอา เจ็ด หารนะคะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทบสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด บวกสาม ก็เป็น สิบ นั่นเอง ดังนั้นทำให้ ยี่สิบ บาทเนี่ย ไอ้ ยี่สิบ เนี่ยต้องคูณด้วยอะไรลูก เมื่อข้างหลังคูณ สิบห้า ข้างหน้าก็ต้องคูณ สิบห้า ด้วยปริยายนะคะ ดังนั้น ยี่สิบ คูณ สิบห้า จะได้อะไรลูก อ่า สามร้อย บาทนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ เด็กๆก็ตอบได้เลยว่า ถ้าปูเป้ซื้อขนมถ้วย หนึ่งร้อยห้า ชิ้น ปูเป้ต้องจ่ายเงิน สามร้อย บาทนะคะ เด็กๆก็ตอบนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคิดเนาะ อ่า เด็กๆตอบเลยนะคะ อ่า เด็กๆก็ตอบเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการคิดนะคะ เด็กๆสังเกตว่าข้อสองกับข้อสามเนี่ย ครูนุ่นแสดงวิธีการคิดเนี่ยคล้ายกันเลยนะคะ เหมือนกันเลย เด็กๆก็จะต้องนำอะไรลูกอัตราส่วนอันแรกเนี่ยมาตั้งก่อนนะคะ โจทย์ถามอะไรนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ตำแหน่งเดียวกัน ถ้าชิ้นก็ตรงชิ้น แล้วสังเกตว่า เอ๊ะ เจ็ดไปหนึ่งร้อยห้าเนี่ยเขาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นก็คือจะต้องอะไรนะคะ คูณ แต่ถ้าหากว่าลดลงก็ต้องหารใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำในข้อที่สองเองนะลูกนะ นิสาและตะวันจ่ายค่ารถสองแถวโดยรวมเนี่ย รวมเงิน สิบแปด บาท เอ๊ะ สองคน สิบแปด บาท แล้วคนนึงเนี่ยจะเท่ากับกี่บาทนะคะ เด็กๆลองไปทำนะคะ ในข้อที่สองนะ อ่า สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆวันนี้ก็สวัสดีค่ะ